ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วิชาสบชนะคะ ของวันนี้ การติดต่อสื่อสารหรือ
Communication.
การติดต่อสื่อสารคือการถ่ายทอดความรู้สึกจากอีกฝ่ายถึงอีกฝ่ายหนึ่ง โดยมีหลายช่องทาง เช่น ทางโทรทัศน์ วิทยุ โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ จดหมาย หนังสือพิมพ์
แท็บเล็ต
เป็นต้น เด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะคะ
Communication.
โทรทัศน์
Spell the word, please. T E L E V I S I O N television.
คำที่สอง จดหมาย
Letter. Spell the word, please. L E T T E R letter.
โทรศัพท์
Telephone. Spell the word, please. T E L E P H O N E.
คำที่สี่ คอมพิวเตอร์
Computer. Spell the word, please. C O M P U T E R computer.
คำที่ห้า วิทยุ
Radio. Spell the word, please. R A D I O radio.
ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆคะ พร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะคะ ทายว่าอุปกรณ์ใดที่เป็นอุปกรณ์สื่อสารนะคะ ตอบถูกกันไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปนะคะ การติดต่อสื่อสาร
Communication.
โทรทัศน์
Spell the word, please. T E L E V I S I O N television.
คำที่สอง จดหมาย
Letter. Spell the word, please. L E T T E R. Letter.
คำที่สี่ คอมพิวเตอร์
Computer. Spell the word, please. C O M P U T E R. Computer.
คำที่ห้า วิทยุ
Radio. Spell the word, please. R A D I O. Radio.
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ บ๊ายบาย